สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาอันเงียบสงบของภาคเหนือประเทศไทยที่นี่หมอกยามเช้าปกคลุมยอดเขาและเสียงลำธารไหลรินดังก้องในความเงียบแต่ใต้ความสงบนี้มีเรื่องราวที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่ทุกคนในหมู่บ้านยังคงพูดถึงด้วยความหวาดกลัวและบางครั้งก็ด้วยความโกรธคุณพร้อมที่จะดำดิ่งสู่ความลับของหมู่บ้านนี้หรือยังหรือจะบอกว่าคุณอาจจะรอดชีวิตจากเรื่องนี้ไม่ไหวก็ได้ฮ่าฮ่าเอาละก่อนที่เราจะเริ่มต้นขอให้คุณกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามช่องของ เราด้วยนะแต่เฉพาะถ้าคุณรักสิ่งที่เราทำจริงๆเท่านั้นและอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหนและตอนนี้เป็นเวลากี่โมงที่เมืองของคุณ คุณกำลังยืนอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านแห่งนี้หมู่บ้านที่ชื่อว่าบ้านห้วยเงียบชื่อนี้ฟังดูสงบแต่ความจริงกลับซ่อนอะไรบางอย่างที่ทำให้ขนลุกหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ในหุบเขามีบ้านไม้ไผ่กระจายตัวอยู่ตามเนินเขาผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงใช้ชีวิตเรียบง่ายปลูกข้าวทำสวนและเลี้ยงสัตว์แต่ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมามีเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านไม่อาจนอนหลับสนิทคุณได้ยินข่าวลือจากคนขับรถตู้ที่พาคุณมาที่นี่เขาพูดด้วยน้ำเสียงกระซิบว่าระวังตัวให้ดีนะที่นั่นมีอะไรแปลกๆคุณหัวเราะในตอนนั้น คิดว่าเขาคงพูดเล่นแต่ตอนนี้เมื่อคุณก้าวลงจากรถและสัมผัสอากาศเย็นเยือกของหมู่บ้านคุณเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ข่าวลือที่ทุกคนพูดถึงเกี่ยวข้องกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าอาซานเขาเป็นชาวกะเหรี่ยงหน้าตาดีผิวคล้ำและมีรอยยิ้มที่ทำให้คนในหมู่บ้านทั้งรักและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันอาซานอายุราวๆยี่สิบห้าปีใช้ชีวิตอย่างเงียบๆทำงานในไร่และช่วยพ่อแม่ของเขาแต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจของทุกคนคือเรื่องที่ยากจะเชื่อว่ากันว่าเขาทำให้สองสาวฝาแฝดซึ่งเป็นนางแบบจากเมืองใหญ่ตั้งครรภ์พร้อมกันคุณอาจจะคิดว่าอะไรนะนางแบบในหมู่บ้านห่างไกลแบบนี้ใช่แล้วมันฟังดูเหลือเชื่อแต่เรื่องนี้ทำให้ทั้งหมู่บ้านแตกตื่น และคำถามที่ทุกคนอยากรู้คือเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สองสาวฝาแฝดนี้ชื่อว่านาราและนารีทั้งคู่เป็นนางแบบที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพใบหน้าของพวกเธอเคยปรากฏบนป้ายโฆษณาและนิตยสารแฟชั่นพวกเธอสวยฉลาดและมีเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนหลงใหลแต่ทำไมสองสาวที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างในชีวิตถึงได้มาปรากฏตัวในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้และที่สำคัญทำไมพวกเธอถึงได้เกี่ยวข้องกับอาซานชายหนุ่มที่ดูเหมือนไม่มีอะไรโดดเด่นนอกจากรอยยิ้มของเขาคุณเริ่มสงสัยและความอยากรู้ทำให้คุณก้าวเข้าไปในหมู่บ้านลมเย็นพัดผ่านใบหน้าและคุณได้ยินเสียงกระซิบจากกลุ่มผู้หญิงที่กำลังซักผ้าอยู่ริม ลำธารพวกเธอมองมาที่คุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวง คุณตัดสินใจเดินไปที่ร้านค้าของหมู่บ้านซึ่งเป็นเพียงกระท่อมไม้เล็กๆที่ขายของใช้จำเป็นคุณพบกับป้าแก้วหญิงชราที่เป็นเหมือนคลังข้อมูลของหมู่บ้านเธอมีรอยยิ้มที่อบอุ่นแต่ดวงตาของเธอซ่อนความรู้บางอย่างไว้คุณถามเธอเกี่ยวกับข่าวลือและหลังจากลังเลเล็กน้อยเธอก็เริ่มเล่านารากับนารีมาที่นี่เมื่อสามเดือนก่อนพวกเธอบอกว่าจะมาพักผ่อนแต่ใครจะไปเชื่อล่ะสาวเมืองใหญ่แบบนั้นจะมาทนชีวิตในหมู่บ้านแบบนี้ได้ยังไงป้าแก้วหยุดแล้วมองไปรอบๆเหมือนกลัวว่าใครจะได้ยินแล้วก็มีอาซานเด็กหนุ่มคนนั้นเขาเจอพว ก็เธอบ่อยๆที่กระท่อมเก่าตรงป่าลึก กระท่อมเก่าคุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นผสมกับความหวาดกลัวป้าแก้วเล่าต่อว่ากระท่อมนั้นเคยเป็นที่พักของหมอผีเก่าแก่ของหมู่บ้านแต่ตอนนี้มันถูกทิ้งร้างและชาวบ้านเชื่อว่ามันมีวิญญาณวงเวียนอยู่คุณถามป้าแก้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาราและนารีเธอส่ายหัวและพูดว่าไม่มีใครรู้แน่ชัดแต่ตอนนี้ทั้งคู่ท้องและพวกเธอไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นคุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่แค่อากาศแต่เป็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของป้าแก้ว คุณตัดสินใจไปหาอาซานเพื่อหาคำตอบด้วยตัวเองคุณเดินตามทางเล็กๆที่คดเคี้ยวผ่านป่าเขาไปยังกระท่อมของเขาซึ่งตั้งอยู่นอกหมู่บ้านเล็กน้อยระหว่างทางคุณสังเกตเห็นร่องรอยแปรลกๆบนพื้นดินราวกับมีคนลากอะไรหนักๆผ่านไปคุณพยายามไม่คิดมากแต่หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นเมื่อคุณมาถึงกระท่อมของอาซานคุณเห็นเขานั่งอยู่หน้าบ้านกำลังแกะสลักไม้ชิ้นหนึ่งเขามองขึ้นมาและยิ้มให้คุณรอยยิ้มที่ทำให้คุณรู้สึกทั้งอบอุ่นและไม่สบายใจในเวลาเดียวกัน คุณมาทำอะไรที่นี่อาซานถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลคุณบอกเขาว่าคุณได้ยินเรื่องราวของเขาและสองสาวฝาแฝดเขาหัวเราะเบาๆและพูดว่าคนในหมู่บ้านชอบพูดอะไรที่มันเกินจริงแต่เมื่อคุณถามถึงนาราและนารีดวงตาของเขาเปลี่ยนไปมีบางอย่างในสายตานั้นที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่างคุณถามเขาต่อว่าเขาเจอพวกเธอที่กระท่อมเก่าใช่ไหมเขาหยุดแกะสลักและมองคุณด้วยสายตาที่เย็นชาคุณไม่ควรไปที่นั่นเขาพูดมันไม่ใช่ที่สำหรับคนนอก คุณรู้สึกถึงความท้าทายในคำพูดของเขาและตัดสินใจว่าคุณจะไปที่กระท่อมเก่านั้นไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนก็ตามคุณขอบคุณอาซานและเดินกลับไปที่หมู่บ้านเมื่อคุณเดินผ่านป่าคุณได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายกับเสียงร้องไห้เบาๆลอยมาในสายลมคุณหยุดและมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากต้นไม้และเงามืดคุณบอกตัวเองว่ามันคงเป็นแค่จินตนาการแต่ลึกๆคุณรู้ว่าบางอย่างในหมู่บ้านนี้กำลังรอให้คุณค้นพบ เมื่อคุณกลับมาที่หมู่บ้านคุณพบว่านาราและนารีพักอยู่ที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านคุณตัดสินใจไปที่นั่นเพื่อหาคำตอบเพิ่มเติมเมื่อคุณมาถึงคุณเห็นทั้งคู่กำลังนั่งอยู่ที่ระเบียงพวกเธอสวยอย่างที่ข่าวลือเล่าขานแต่มีบางอย่างในดวงตาของพวกเธอที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าแต่เป็นความหวาดกลัวคุณแนะนำตัวเองและถามพวกเธอว่าทำไมถึงมาที่หมู่บ้านนี้นารายิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่ฝืนใจเราต้องการหนีจากความวุ่นวายในเมืองเธอพูดแต่คำพูดของเธอฟังดูไม่จริงใจ นารีซึ่งเงียบมาตลอดจู่ๆก็พูดขึ้นว่าบางครั้งการหนีจากบางอย่างก็ทำให้คุณเจอกับสิ่งที่แย่กว่าคุณรู้สึกถึงน้ำหนักในคำพูดของเธอและก่อนที่คุณจะถามอะไรต่อหัวหน้าหมู่บ้านก็เดินออกมาและบอกให้คุณกลับไปเขาดูโกรธและคุณรู้ว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความจริงบางอย่างที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ เมื่อคุณเดินกลับไปยังที่พักชั่วคราวของตัวเองคุณรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมาจากเงามืดคุณหันกลับไปแต่ไม่เห็นอะไรคุณบอกตัวเองว่าคุณจะต้องหาความจริงให้ได้ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามและกระท่อมเก่าในป่านั้นดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญคุณนอนลงบนที่นอนฟางในกระท่อมที่ชาวบ้านจัดไว้ให้และในความเงียบขององค์ค่ำคืนคุณได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่นอกกระท่อมคุณลืมตาขึ้นแต่ไม่กล้าขยับคุณรู้ว่าบางอย่างกำลังเริ่มต้นและคุณกำลังอยู่ตรงกลางของมัน คุณตื่นขึ้นในตอนเช้าด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในอกเสียงฝีเท้าที่ได้ยินเมื่อคืนยังคงดังก้องอยู่ในหัวคุณลุกขึ้นจากที่นอนฟางมองออกไปนอกหน้าต่างกระท่อมเล็กๆที่ชาวบ้านจัดไว้ให้หมอกยามเช้าปกคลุมหมู่บ้านห้วยเงียบราวกับผ้าคลุมที่ซ่อนความลับไว้คุณตัดสินใจว่าวันนี้คุณจะต้องเข้าใกล้ความจริงให้มากขึ้นและกระท่อมเก่าในป่าที่ทุกคนพูดถึงด้วยความหวาดกลัวดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีคุณสวมเสื้อแจ็คเก็ตสะพายกระเป๋าใบเล็กที่มีน้ำและอาหารแห้งแล้วก้าวออกจากกระท่อมอากาศเย็นยะเยือกทำให้คุณตัวสั่นแต่ความอยาก รู้ในใจร้อนแรงยิ่งกว่า ระหว่างทางไปป่าคุณผ่านกลุ่มเด็กๆที่กำลังเล่นกันอยู่หน้าโรงเรียนของหมู่บ้านพวกเขาหยุดและมองคุณด้วยสายตาแปลกๆเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะกล้าหาญกว่าเพื่อนเดินเข้ามาใกล้และถามว่าคุณจะไปที่กระท่อมผีเหรอคุณยิ้มและถามว่าผีอะไรเหรอเด็กคนนั้นขมวดคิ้วและพูดว่าทุกคนรู้ว่ากระท่อมนั้นมีวิญญาณของหมอผีเก่าถ้าคุณเข้าไปคุณอาจจะไม่ได้กลับออกมาคุณหัวเราะเบาๆเพื่อกลบความรู้สึกไม่สบายใจแต่คำพูดของเด็กคนนั้นทำให้คุณเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้มันเกินกว่าที่คุณคิดหรือเปล่า คุณเดินต่อไปตามทางเล็กๆที่คดเคี้ยวเข้าสู่ป่าต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงแดดทำให้ทุกอย่างดูมืดมิดและเงียบสงัดคุณได้ยินเพียงเสียงใบไม้ที่กระทบกันเมื่อลมพัดผ่านและบางครั้งก็มีเสียงนกที่ร้องออกมาเป็นระยะ ทางเดินเริ่มแคบลงและคุณสังเกตเห็นรอยเท้าบนพื้นดินรอยเท้าที่ดูเหมือนของคนหลายคนคุณหยุดและมองไปรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่ที่นี่คุณบอกตัวเองว่ามันอาจจะเป็นรอยเท้าของชาวบ้านที่มาเก็บฟืนแต่ลึกๆคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจับตาดูคุณ เมื่อคุณเดินลึกเข้าไปในป่าคุณเริ่มเห็นกระท่อมเก่าในระยะไกลมันดูทรุดโทรมหลังคาทำจากใบตองแห้งที่ผุพังและผนังไม้ไผ่ที่เต็มไปด้วยรอยแตกคุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่แค่อากาศแต่เป็นบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวกระท่อมเองคุณก้าวเข้าไปใกล้และได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายกับเสียงลมหายใจเบาๆคุณหยุดและมองไปรอบๆแต่ไม่มีอะไรนอกจากเงาของต้นไม้ที่โยกไหวคุณรวบรวมความกล้าและผลักประตูกระท่อมเข้าไป ภายในกระท่อมมืดมิดและเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นคุณใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องไปรอบๆและเห็นของแปลกๆวางกระจัดกระจายอยู่มีขวดแก้วที่มีของเหลวสีดำข้นอยู่ข้างในเชือกที่ผูกเป็นปมแปลกๆและผ้าสีแดงที่เปื้อนคราบอะไรบางอย่างคุณรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มมากขึ้น แต่ความอยากรู้ทำให้คุณเดินต่อไปคุณเห็นโต๊ะไม้เก่าๆตรงมุมห้องบนโต๊ะมีสมุดเล่มเล็กที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้คุณเปิดสมุดและพบว่ามันเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทาเป็นภาษากะเหรี่ยงที่คุณอ่านไม่ออกแต่มีบางหน้าที่วาดสัญลักษณ์แปลกๆคล้ายกับวงกลมที่มีเส้นตัดผ่านคุณรู้สึกถึงความหนาวที่ไหลลงตามหลังคอ ขณะที่คุณกำลังดูสมุดอยู่นั้นคุณได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอกคุณรีบปิดไฟฉายและหลบอยู่หลังโต๊ะหัวใจคุณเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงมันฝีเท้าเข้าใกล้มากขึ้นและคุณเห็นเงาของคนยืนอยู่ที่ประตูคุณกลั้นหายใจและรอสักพักเงาคนนั้นก็หายไปและคุณได้ยินเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆจางลงคุณรออีกสักครู่ก่อนจะออกมาจากที่ซ่อนและเมื่อคุณแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่คุณรีบเก็บสมุดเล่มนั้นใส่กระเป๋าและออกจากกระท่อม เมื่อคุณกลับมาที่หมู่บ้านคุณตัดสินใจไปหาป้าแก้วอีกครั้งเพื่อถามเกี่ยวกับสมุดที่คุณพบคุณพบเธอกำลังนั่งอยู่หน้าร้านค้าถักตะกร้าใบเล็กๆคุณยื่นสมุดให้เธอดูและเมื่อเธอเห็นมันดวงตาของเธอก็เบิกกว้างด้วยความตกใจคุณเอานี่มาจากไหนเธอถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาคุณบอกเธอว่าพบมันในกระท่อมเก่าป้าแก้วมองคุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวนี่เป็นสมุดของหมอผีเก่าคุณไม่ควรแตะต้องมันเธอพูดและบอกคุณว่าสัญลักษณ์ในสมุดนั้นเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมโบราณที่ชาวกะเหรี่ยงบางกลุ่มเคยทำแต่พิธีกรรมนั้นถูกห้าม เมื่อหลายสิบปีก่อนเพราะมันอันตรายเกินไป คุณถามป้าแก้วว่าพิธีกรรมนั้นเกี่ยวกับอะไรเธอลังเลก่อนจะพูดว่ามันเป็นพิธีที่ใช้เรียกบางอย่างบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์คุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลผ่านร่างกายแต่คุณยังคงถามต่อว่าอาซานเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าป้าแก้วส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่รู้แต่เด็กหนุ่มคนนั้นเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่เจอฝาแฝดนั่นคุณเริ่มรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันซับซ้อนกว่าที่คุณคิดและสมุดเล่มนั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ คุณตัดสินใจไปหานาราและนารีอีกครั้งเพื่อหาคำตอบคุณเดินไปที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านและโชคดีที่คราวนี้หัวหน้าหมู่บ้านไม่อยู่คุณพบทั้งคู่กำลังนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านนาราดูเหนื่อยล้าแต่เธอยังคงพยายามยิ้มให้คุณส่วนนารีดูตื่นตัวมากกว่าเธอมองคุณด้วยสายตาที่เหมือนจะประเมินอะไรบางอย่างคุณถามพวกเธอเกี่ยวกับกระท่อมเก่าและสมุดที่คุณพบนาราหยุดยิ้มทันทีและนารีจับมือของน้องสาวแน่นคุณรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ เราไม่รู้เรื่องกระท่อมนั้นนาราพูดแต่เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยคุณบอกพวกเธอว่าคุณพบสมุดที่มีสัญลักษณ์แปลกๆและป้าแก้วบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมโบราณนารีมองคุณด้วยสายตาที่เย็นชาและพูดว่าคุณกำลังเข้าไปยุ่งกับอะไรที่คุณไม่เข้าใจคุณรู้สึกถึงความท้าทายในคำพูดของเธอและตัดสินใจกดดันต่อคุณถามว่าพวกเธอรู้จักอาซานได้ยังไงและทำไมถึงมาที่หมู่บ้านนี้ตั้งแต่แรก นารีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่มันเป็นความผิดพลาดคุณถามว่าความผิดพลาดอะไรนารายื่นมือมาจับแขนของนารีราวกับจะห้ามไม่ให้เธอพูดต่อแต่คราวนี้นารีผลักมืออของน้องสาวออกและพูดว่าเราถูกหลอกให้มาที่นี่โดยคนที่บอกว่าจะช่วยเราคุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นผสมกับความสับสนคุณถามว่าใครหลอกพวกเธอแต่ก่อนที่นารีจะตอบหัวหน้าหมู่บ้านก็เดินเข้ามาและบอกให้คุณออกไปคุณไม่มีทางเลือกนอกจากต้องจากไปแต่คำพูดของนารีทำให้คุณเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาซานและฝาแฝด แต่มันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้น เมื่อคุณกลับไปที่กระท่อมของตัวเองคุณนั่งลงและเปิดสมุดเล่มนั้นอีกครั้งคุณพยายามจดจำสัญลักษณ์ที่เห็นและเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความจริงแต่ในเวลาเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังถูกดึงเข้าไปในบางอย่างที่อันตรายคุณได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆและเมื่อคุณเปิดออกคุณเห็นอาซานยืนอยู่ที่นั่นเขามองคุณด้วยสายตาที่เย็นชาและพูดว่าคุณเอานั่นมาจากกระท่อมใช่ไหมคุณรู้สึกถึงความหนาวที่ไหลลงตามหลังคอและก่อนที่คุณจะตอบเขาก็พูดต่อว่าคืนมันมาก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงและในความเงียบของค่ำคืนคุณรู้ว่าคุณได้ก้าวเข้าไปในบางอย่างที่คุณอาจจะถอนตัวไม่ทันแล้ว คุณยืนนิ่งหน้าประตูกระท่อมมองอาซานที่ยืนอยู่ในเงาเมื่อแสงจันทร์สาดส่องใบหน้าของเขาทำให้รอยยิ้มที่เคยดูอบอุ่นตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณขนลุกคำพูดของเขาคืนมันมาก่อนที่มันจะสายเกินไปยังคงดังก้องในหัวคุณรู้ว่าเขากำลังพูดถึงสมุดเล่มนั้นสมุดที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกๆและคำเตือนจากป้าแก้วเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณคุณลังเลแต่ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้เขาข่มขู่คุณได้ง่ายๆคุณบอกเขาว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับสมุดเล่มนั้นและขอให้เขาอธิบายว่าทำไมมันถึงสำคัญนักอาซานมองคุณด้วยสายตาที่เตะ มองไปด้วยความโกรธผสมความกลัวก่อนจะหันหลังและเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีกคุณปิดประตูและล็อกมันไว้หัวใจยังเต้นแรงคุณรู้ว่าคืนนี้คุณจะนอนไม่หลับ เช้าวันต่อมาคุณตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมหมู่บ้านห้วยเงียบดูเงียบกว่าปกติราวกับทุกคนกำลังรอให้บางอย่างเกิดขึ้นคุณตัดสินใจไปหานาราและนารีอีกครั้งหวังว่าจะได้คำตอบเพิ่มเติมจากพวกเธอคุณเดินไปที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านแต่เมื่อถึงที่นั่นคุณพบว่าบ้านว่างเปล่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆบอกคุณว่าฝาแฝดทั้งสองออกจากหมู่บ้านไปตั้งแต่เช้ามืดโดยไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอไปไหนคุณรู้สึกถึงความผิดหวังแต่ในเวลาเดียวกันความสงสัยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นคุณตัดสินใจกลับไปที่ร้านค้าของป้าแก้วเพื่อถามว่า หาเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณมาถึงป้าแก้วกำลังนั่งอยู่หน้าร้านมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่ถักตะกร้าคุณถามเธอเกี่ยวกับนาราและนารีเธอถอนหายใจและพูดว่าพวกเธอหนีไปแล้วแต่ฉันกลัวว่ามันอาจจะสายเกินไปคุณถามว่าเธอหมายถึงอะไรป้าแก้วมองไปรอบๆเหมือนกลัวว่าใครจะได้ยินก่อนจะกระซิบว่าตั้งแต่พวกเธอมาที่นี่หมู่บ้านนี้ก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเธอเล่าว่าเมื่อสองคืนก่อนมีคนเห็นแสงประหลาดลอยอยู่ในป่าใกล้กระท่อมเก่าและเมื่อวานนี้วัวของชาวบ้านตัวหนึ่งตายอย่างไม่มีสาเหตุด้วยรอยแผลแปลกๆที่คอคุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไอ และลงตามหลังคอและเริ่มสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมในสมุดหรือเปล่า คุณถามป้าแก้วว่ามีใครในหมู่บ้านที่รู้เรื่องพิธีกรรมโบราณบ้างเธอลังเลก่อนจะบอกว่ามีคนเดียวที่อาจจะรู้ลุงคำผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่นอกหมู่บ้านเธอเตือนคุณว่าลุงคำเป็นนอคนแปลกและไม่ค่อยต้อนรับคนนอกแต่ถ้าคุณอยากรู้ความจริงเขาคือโอกาสที่ดีที่สุดคุณค่ะอบคุณป้าแก้วและตัดสินใจไปหาลุงคำทันทีคุณเดินตามทางที่ป้าแก้วบอกผ่านทุ่งนาและลำธารเล็กๆไปยังกระท่อมเล็กๆที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวบนเนินเขา เมื่อคุณมาถึงคุณเห็นชายชราผอมแห้งนั่งอยู่หน้าเตาไฟลุงคำมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นและดวงตาที่ดูเหมือนมองทะลุทุกอย่างคุณแนะนำตัวเองและบอกว่าคุณมาถามเกี่ยวกับสมุดที่พบในกระท่อมเก่าลุงคำมองคุณด้วยสายตาที่เย็นชาและพูดว่าเด็กหนุ่มทำไมเจ้าถึงอยากรู้เรื่องที่ควรปล่อยให้มันตายไปคุณบอกเขาว่าคุณเชื่อว่าสมุดเล่มนั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านและคุณต้องการช่วยลุงคำหัวเราะแห้งๆและพูดว่าช่วยเจ้าจะช่วยได้ยังไงในเมื่อเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้ากำลังต่อสู้กับอะไร หลังจากเกลี้ยกล่อมอยู่นานลุงคำก็ยอมเล่าเขาบอกว่าสมุดเล่มนั้นเป็นของหมอผีที่ชื่อว่าย่าหมอกซึ่งเคยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อนย่าหมอกมีพลังที่ชาวบ้านทั้งเคารพและหวาดกลัวเธอรู้วิธีสื่อสารกับวิญญาณและบางครั้งก็เรียกสิ่งที่ไม่ใช่วิญญาณธรรมดาลุงคำบอกว่าพิธีกันมอในสมุดนั้นเป็นพิธีที่ใช้ผูกพันบางอย่างเข้ากับโลกนี้แต่พิธีนั้นอันตรายเพราะถ้าควบคุมไม่ได้สิ่งที่ถูกเรียกมาจะไม่ยอมจากไปคุณถามว่าสิ่งนั้นคืออะไรลุงคำส่ายหัวและพูดว่ามันไม่มีชื่อแต่มันหิวและมันจะไม่หัก หยุด คุณรู้สึกถึงความกลัวที่เริ่มก่อตัวในใจแต่คุณยังคงถามต่อคุณบอกลุงคำเกี่ยวกับอาซานและถามว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับพิธีนี้หรือเปล่าลุงคำมองคุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและพูดว่าอาซานเป็นเด็กดีแต่เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่เจอฝาแฝดนั่นฉันกลัวว่าเขาอาจจะถูกหลอกให้ทำอะไรที่เขาไม่เข้าใจคุณถามว่าฝาแฝดเกี่ยวข้องยังไงลุงคำบอกว่าเขาไม่รู้แน่ชัดแต่เขาเคยเห็นพวกเธอแอบไปที่กระท่อมเก่ากับอาซานในตอนกลางคืนและตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเมื่อคุณกลับมาที่หมู่บ้านคุณรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันสมุดกระท่อมเก่าอาซานและฝาแฝดแต่คุณยังไม่รู้ว่าอะไรคือตัวเชื่อมที่แท้จริงคุณตัดสินใจกลับไปที่กระท่อมเก่าอีกครั้งคราวนี้เพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมคุณเดินผ่านป่าที่เงียบสงัดและเมื่อคุณมาถึงกระท่อมคุณสังเกตเห็นว่าประตูถูกเปิดทิ้งไว้คุณก้าวเข้าไปข้างในและพบว่าทุกอย่างดูเหมือนถูกพลิกกลับมีรอยขีดข่วนบนผนังและขวดแก้วที่คุณเห็นครั้งก่อนถูกทุบแตกคุณรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มมากขึ้นแต่คุณบังคับต่อ หัวเองให้ค้นต่อ ที่มุมห้องคุณพบผ้าสีแดงชิ้นหนึ่งที่เปื้อนคราบสีดำคุณหยิบมันขึ้นมาและรู้สึกถึงกลิ่นเหม็นที่รุนแรงคุณตัดสินใจเก็บมันไว้ในกระเป๋าและขณะที่คุณกำลังจะออกจากกระท่อมคุณได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆจากด้านนอกคุณเดินออกไปและเห็นนารียืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เธอดูหวาดกลัวและตัวสั่นคุณถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นเธอมองคุณด้วยดวงตาที่แดงก่ำและพูดว่านาราหายไปฉันไม่รู้ว่าเธอไปไหนคุณถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับนารานารีร้องไห้และพูดว่ามันเป็นความผิดของฉันฉันไม่น่าพาเธอมาที่นี่ คุณพยายามปลอบนารีและถามว่าเธอหมายถึงอะไรนารีเล่าว่าเธอและนาราถูกหลอกให้มาที่หมู่บ้านนี้โดยคนที่อ้างว่ารู้วิธีรักษาคำสาปที่ครอบครัวของพวกเธอเผชิญอยู่เธอบอกว่าครอบครัวของพวกเธอเคยมีปัญหากับหมอผีในอดีตและมีคนบอกว่าหมู่บ้านนี้มีคำตอบคุณถามว่าอาซานเกี่ยวข้องยังไงนารีส่ายหัวและพูดว่าเขาไม่รู้เรื่องทั้งหมดเขาแค่ถูกใช้คุณรู้สึกถึงความสับสนแต่ก่อนที่คุณจะถามต่อคุณได้ยินเสียงดังสนั่นจากในป่าและนารีกรีดร้องคุณหันไปและเห็นเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนผ่านต้นไม้คุณคว้ามือของนารีและวิ่งกลับไป ที่หมู่บ้าน เมื่อคุณมาถึงหมู่บ้านคุณพบว่าชาวบ้านกำลังรวมตัวกันด้วยความตื่นตระหนกพวกเขาบอกว่ามีคนเห็นนารานอนสลบอยู่ในป่าใกล้กระท่อมเก่าคุณรู้ว่าคุณต้องไปที่นั่นแต่ความกลัวในใจเริ่มรุนแรงขึ้นคุณเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ลุงคำพูดถึงสิ่งที่ไม่มีชื่อและหิวโหยอาจจะเป็นจริงและคุณอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับมัน คุณยืนอยู่ท่ามกลางความโกลาหลของหมู่บ้านห้วยเงียบชาวบ้านวิ่งไปมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเสียงตะโกนและร้องไห้ดังก้องในอากาศคุณจับมือของนารีที่ยังคงตัวสั่นและถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาราเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แตกสลายว่าฉันไม่รู้เธอหายไปตั้งแต่เมื่อคืนและตอนนี้พวกเขาบอกว่าเจอเธอนอนอยู่ในป่าคุณรู้สึกถึงความเร่งด่วนและตัดสินใจว่าคุณต้องไปที่ป่าทันทีเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นแม้ว่าความกลัวในใจจะกรีดร้องให้คุณหยุดก็ตามคุณบอกนารีให้อยู่กับชาวบ้านที่ปลอดภัยและวิ่งไปตามทางที่นำไปสู่กระท่อมเก่า ระหว่างทางคุณได้ยินเสียงลมที่พัดแรงผิดปกติราวกับมีบางอย่างในอากาศกำลังเคลื่อนไหวคุณมองไปรอบๆแต่เห็นเพียงเงาของต้นไม้ที่หยกไหวในความมืดเมื่อคุณมาถึงจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเจอนาราคุณเห็นกลุ่มนอยืนล้อมวงอยู่คุณฝ่าฝูงชนะเข้าไปและพบว่านารานอนอยู่บนพื้นใบหน้าซีดเผือดและมีรอยขีดข่วนที่แขนเธอยังมีสติแต่ดูเหมือนกำลังตกอยู่ในภวังค์คุณคุกเข่าลงข้างๆและเรียกชื่อเธอนารามองคุณด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและกระซิบว่ามันเห็นฉันมันรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่คุณถามว่ามันคืออะไรแต่เธอส่ายหัวและร้องให้คุณรู้ นึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่แค่อากาศแต่เป็นบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเธอ หัวหน้าหมู่บ้านสั่งให้ชาวบ้านพานารากลับไปที่หมู่บ้านแต่ก่อนที่พวกเขาจะพาเธอไปคุณสังเกตเห็นบางอย่างที่แขนของนารารอยขีดข่วนนั้นไม่ใช่แค่รอยธรรมดามันมีลักษณะเหมือนสัญลักษณ์ที่คุณเห็นในสมุดของหมอผีคุณรีบจดจำมันไว้ในใจและเมื่อชาวบ้านพานาราไปคุณตัดสินใจกลับไปที่กระท่อมเก่าเพื่อค้นหาคำตอบเพิ่มเติมคุณรู้ว่ามันอันตรายแต่ความอยากรู้และความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยนาราได้ทำให้คุณก้าวต่อไป เมื่อคุณมาถึงกระท่อมคุณพบว่ามันอยู่ในสภาพที่ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมผนังบางส่วนพังทลายและพื้นดินเต็มไปด้วยรอยเท้าที่สับสนคุณเดินเข้าไปข้างในและเห็นว่ามีบางอย่างถูกเขียนไว้บนผนังด้วยสีแดงเข้มคล้ายกับเลือดข้อความนั้นเขียนด้วยภาษากะเหรี่ยงแต่มีคำหนึ่งที่คุณจำได้จากสมุดผูกพันคุณรู้สึกถึงความกลัวที่ทวีคูณแต่คุณบังคับตัวเองให้ค้นต่อคุณพบชิ้นส่วนของผ้าสีแดงที่เหมือนกับที่คุณเก็บไว้ก่อนหน้านี้และเมื่อคุณตรวจดูคุณพบว่ามันมีกลิ่นเหม็นเหมือนซากสัตว์คุณเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้ไม่ น่าใช่แค่อุบัติเหตุแต่มันถูกวางแผนไว้ คุณออกจากกระท่อมและตัดสินใจไปหาอาซานคุณรู้ว่าเขาต้องรู้บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณเดินไปที่กระท่อมของเขาและพบว่าเขากำลังนั่งอยู่หน้าเตาไฟมองเปลวไฟด้วยสายตาที่ว่างงอเปล่าคุณเรียกชื่อเขาและเขาหันมามองคุณด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าคุณถามเขาตรงๆว่าเขารู้เรื่องพิธีกรรมในสมุดหรือไม่และทำไมนารากับนารีถึงมีส่วนเกี่ยวข้องอาซานเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้คุณถามว่าเขาหมายถึงอะไรอาซานถอนหายใจและเริ่มเล่า เขาบอกว่าเขาเจอนาราและนารีครั้งแรกเมื่อสามเดือนก่อนพวกเธอมาที่หมู่บ้านด้วยความหวังว่าจะหาวิธีแก้คำสาปที่ครอบครัวของพวกเธอเชื่อว่าถูกสาปโดยหมอผีเมื่อหลายปีก่อนอาซานบอกว่าเขาไม่เชื่อเรื่องคำสาปในตอนแรกแต่เขาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างเมื่อเขาเข้าไปในกระท่อมเก่ากับพวกเธอเขาพบสมุดเล่มนั้นและเริ่มอ่านมันโดยไม่รู้ว่ามันอันตรายคุณถามว่าเขาทำพิธีอะไรไปหรือเปล่าอาซานส่ายหัวแต่ยอมรับว่าเขาช่วยพวกเธอทำบางอย่างตามคำแนะนำในสมุดเพราะพวกเธอบอกว่ามันเป็นทางเดียวที่จะยกเลิกคำสาป คุณรู้สึกถึงความโกรธที่ผสมกับความสงสารคุณถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นอาซานบอกว่าหลังจากที่พวกเขาทำพิธีสิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นเขาเห็นเงาดำในป่าได้ยินเสียงกระซิบในตอนกลางคืนและรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับตาดูเขาเขาบอกว่านาราและนารีเริ่มเปลี่ยนนอไปพวกเธอดูหวาดกลัวและเริ่มปิดบังอะไรบางอย่างคุณถามว่าเขาคิดว่าพวกเธอตั้งครรภ์จริงหรือไม่อาซานมองคุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและพูดว่าฉันไม่รู้แต่ถ้าเป็นจริงมันไม่ใช่สิ่งที่ควรเป็น คำพูดของเขาทำให้คุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลลงตามหลังคอคุณเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่อยู่ในตัวนาราและนารีอาจจะไม่ใช่เด็กธรรมดาแต่เป็นผลจากการพิธีกรรมที่ผิดพลาดคุณถามอาซานว่าเขารู้วิธีหยุดมันหรือไม่เขาส่ายหัวและพูดว่าฉันพยายามหาทางแต่สมุดเล่มนั้นมันเหมือนมีชีวิตมันพูดกับฉันในหัวคุณรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มมากขึ้นและตัดสินใจว่าคุณต้องกลับไปหาลุงคำเพื่อขอคำแนะนำเมื่อคุณมาถึงกระท่อมของลุงคำคุณพบว่าเขากำลังนั่งอยู่หน้าแท่นบูชาเล็กๆที่เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นคุณบอกเขาทุกอย่างที่อาซานเล่าและแสดงผ้าสีแดงที่คุณพบให้เขาดูลุงคำมองผ้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและพูดว่านี่ไม่ใช่แค่พิธีผูกพันมันเป็นการปลดปล่อยเขาอธิบายว่าพิธีในสมุดนั้นไม่ได้แค่เรียกบางอย่างมาแต่มันยังสามารถปล่อยมันให้เป็นอิสระได้ถ้าทำผิดขั้นตอนเขาบอกว่าสิ่งที่ถูกเรียกมานั้นกำลังใช้ร่างของนาราและนารีเป็นประตูเพื่อเข้ามาในโลกนี้ คุณถามว่ามีวิธีหยุดมันหรือไม่ลุงคำบอกว่ามีพิธีที่สามารถปิดประตูได้แต่ต้องใช้เลือดของผู้ที่เริ่มพิธีในที่นี้คืออาซานและต้องทำในสถานที่ที่พิธีเริ่มต้นซึ่งก็คือกระท่อมเก่าคุณรู้สึกถึงความหนักหน่วงของคำพูดนั้นและถามว่าถ้าไม่ทำพิธีนี้จะเกิดอะไรขึ้นลุงคำมองคุณด้วยสายตาที่เย็นชาและพูดว่ามันจะเข้ามาและหมู่บ้านนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิม เมื่อคุณกลับไปที่หมู่บ้านคุณพบว่านารากับนารีถูกพากลับมาที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านคุณตัดสินใจเผชิญหน้ากับพวกเธอครั้งสุดท้ายคุณพบทั้งคู่ในห้องมืดๆนาราดูอ่อนแอและหวาดกลัวส่วนนารีมองคุณด้วยสายตาที่แข็งกร้าวคุณบอกพวกเธอว่าคุณรู้เรื่องพิธีและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนารีหัวเราะแห้งๆและพูดว่าคุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างแต่คุณไม่รู้เลยว่าเราต้องเสียอะไรไปเธอบอกว่าครอบครัวของพวกเธอถูกสาปจริงและพวกเธอไม่มีทางเลือกนอกจากทำตามที่หมอผีในเมืองบอกซึ่งนำพวกเธอมาที่นี่ คุณถามว่าทำไมพวกเธอถึงโกหกเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นารีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่ามันไม่ใช่การโกหกแต่สิ่งที่อยู่ในตัวเรามันไม่ใช่เด็กคุณรู้สึกถึงความกลัวที่ท่วมท้นแต่คุณบังคับตัวเองให้ถามต่อคุณถามว่าพวกเธอรู้วิธีหยุดมันหรือไม่นารามองคุณด้วยยศดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาและพูดว่ามันสายเกินไปแล้วแต่ก่อนที่คุณจะพูดอะไรต่อคุณได้ยินเสียงดังสนั่นจากด้านนอกและชาวบ้านกรีดร้องคุณวิ่งออกไปและเห็นว่ากระท่อมเก่ากำลังลุกไหม้เปลวไฟสีดำที่ไม่เหมือนไฟธรรมดาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าคุณรู้ว่าเวลาของคุณกำลัง เมื่อจะหมดลง คุณยืนตะลึงอยู่ท่ามกลางความโกลาหลของหมู่บ้านห้วยเงียบเปลวไฟสีดำจากกระท่อมเก่าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับมีชีวิตและเต้นระบำด้วยความโกรธชาวบ้านกรีดร้องและวิ่งหนีบางคนร้องไห้บางคนตะโกนเรียกชื่อคนที่รักคุณรู้สึกถึงความร้อนจากไฟแม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรและกลิ่นเหม็นของควันที่ไม่เหมือนไฟธรรมดาทำให้คุณรู้สึกคลื่นไส้คุณหันไปมองนาราและนารีที่ยืนอยู่ข้างหลังนาราดูเหมือนจะทรุดลงด้วยยอความกลัวส่วนนารีจ้องไปที่เปลวไฟด้วยสายตาที่ว่างเปล่าคุณรู้ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุและถ้าคุณไม่ทำอะไรสิ่งที่ละ ปุ่มคำเตือนไว้สิ่งที่หิวโหยและไม่มีชื่ออาจจะกลายเป็นอิสระ คุณคว้ามือของนารีและถามว่าเราจะหยุดมันได้ยังไงเธอส่ายหัวและพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งว่ามันสายเกินไปแล้วเราเปิดประตูและมันกำลังจะมาแต่คุณปฏิเสธที่จะยอมแพ้คุณนึกถึงคำพูดของลุงคำเกี่ยวกับพิธีปิดประตูที่ต้องใช้เลือดของผู้ที่เริ่มพิธีคุณตัดสินใจว่าต้องหาอาซานให้เจอและต้องกลับไปที่กระท่อมเก่าแม้ว่ามันจะกำลังลุกไหม้ก็ตามคุณบอกนารีให้พานารากลับไปที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านและวิ่งไปหาอาซานทันที ระหว่างทางคุณผ่านชาวบ้านที่กำลังตื่นตระหนกบางคนพยายามดับไฟด้วยน้ำจากลำธารแต่เปลวไฟสีดำนั้นไม่ยอมดับมันยิ่งลุกลามมากขึ้นคุณรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่เริ่มครอบงำแต่คุณบังคับตัวเองให้ก้าวต่อไปเมื่อคุณมาถึงกระท่อมของอาซานคุณพบว่าเขากำลังยืนอยู่นอกบ้านมือของเขาสั่นและใบหน้าซีดเผือดคุณตะโกนเรียกชื่อเขาและเขาหันมามองคุณด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวมันเริ่มแล้วเขาพูดฉันได้ยินมันมันอยู่ในหัวฉันคุณบอกเขาว่าคุณรู้วิธีหยุดมันแต่คุณต้องการความช่วยเหลือของเขาอาซานลังเลแต่เมื่อคุณบอกเขา ว่าทั้งหมู่บ้านอาจจะถูกทำลายเขาก็พยักหน้าและยอมตามคุณไป คุณและอาซานวิ่งไปที่กระท่อมเก่าเปลวไฟสีดำยังคงลุกโชนแต่คุณสังเกตว่ามันไม่ได้ทำลายตัวกระท่อมทั้งหมดราวกับมีบางอย่างปกป้องมันไว้คุณบอกอาซานเกี่ยวกับพิธีปิดประตูและบอกเขาว่าคุณต้องการเลือดของเขาอาซานมองคุณด้วยความตกใจแต่เมื่อคุณอธิบายว่ามันเป็นทางเดียวที่จะหยุดสิ่งที่กำลังจะมาเขาก็ยอมคุณทั้งสองก้าวเข้าไปในกระท่อมซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยควันและกลิ่นเหม็นคุณพบแท่นบูชาเก่าที่มุมห้องซึ่งยังคงไม่ถูกไฟทำลายคุณวางสมุดของหมอผีลงบนแท่นและเริ่มทำตามขั้นตอนที่ลุงคำบอกไว้ คุณบอกอาซานให้ตัดฝ่ามือของเขาและหยดเลือดลงบนสัญลักษณ์ที่วาดไว้ในสมุดเขาทำตามด้วยมือที่สั่นเทาและเมื่อเลือดสัมผัสกับหน้ากระดาษคุณรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศราวกับมีบางอย่างกำลังต่อต้านคุณเริ่มสวดมนต์ตามที่ลุงคำสอนซึ่งเป็นภาษากะเหรี่ยงโบราณที่คุณจำได้คร่าวๆเปลวไฟรอบๆเริ่มสั่นไหวและคุณได้ยินเสียงคำรามต่ำๆที่ดังมาจากทุกทิศทางอาซานร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและคุณเห็นรอยแผลที่มือของเขาเริ่มมีเลือดไหลมากขึ้นคุณบอกเขาว่าต้องอดทนและสวดมนต์ต่อไป ทันใดนั้นคุณรู้สึกถึงลมแรงที่พัดเข้ามาในกระท่อมและเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้าคุณมันไม่มีรูปกายที่ชัดเจนแต่คุณรู้สึกถึงความชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากมันคุณกรีดร้องและเกือบจะหยุดสวดมนต์แต่เสียงของอาซานที่ร้องว่าทำต่อไป ทำให้คุณรวบรวมสติคุณสวดมนต์ด้อวยอเสียงที่ดังขึ้นและเงาดำนั้นเริ่มหดตัวลงมันส่งเสียงคำรามที่ทำให้หูของคุณเจ็บแต่คุณไม่ยอมหยุดในที่สุดเมื่อคุณสวดมนต์จบประโยคสุดท้ายเงาดำนั้นก็หายไปและเปลวไฟสีดำรอบๆกระท่อมก็ดับลงทันที คุณและอาซานทรุดลงบนพื้นด้วยความเหนื่อยล้าคุณมองไปที่เขาและเห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่แต่ดูอ่อนแอมากคุณช่วยเขาลุกขึ้นและทั้งสองคนเดินออกจากกระท่อมเมื่อคุณกลับมาที่หมู่บ้านคุณพบว่าชาวบ้านกำลังมองคุณด้วยความตื่นตะลึงและความเคารพหัวหน้าหมู่บ้านเดินมาหาคุณและขอบคุณที่ช่วยหมู่บ้านไว้คุณมองไปที่บ้านของเขาและเห็นนาราและนารีกำลังนั่งอยู่ด้วยกันพวกเธอดูสงบขึ้นแต่คุณรู้ว่าความเจ็บปวดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจะยังคงอยู่กับพวกเธอ วันต่อมาคุณไปหาลุงคำเพื่อบอกเขาว่าพิธีสำเร็จแล้วเขายิ้มให้คุณเป็นครั้งแรกและบอกว่าคุณกล้าหาญกว่าที่เขาคิดคุณถามเขาว่าสิ่งที่คุณต่อสู้ด้วยคืออะไรลุงคำส่ายหัวและพูดว่าบางสิ่งไม่มีชื่อและบางครั้งมันดีกว่าที่จะไม่รู้คุณยอมรับคำตอบนั้นและตัดสินใจว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องจากหมู่บ้านนี้ไป ก่อนที่คุณจะจากไปคุณไปหานาราและนารีครั้งสุดท้ายพวกเธอบอกคุณว่าพวกเธอตัดสินใจกลับไปกรุงเทพและพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณถามว่าพวกเธอจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือไม่นารียิ้มเศร้าๆและพูดว่าเราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลองคุณบอกลาพวกเธอและเดินไปที่รถตู้ที่รอพาคุณออกจากหมู่บ้านเมื่อคุณมองออกไปนอกหน้าต่างคุณเห็นหมู่บ้านห้วยเงียบค่อยๆหายไปในหมอกและคุณรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อคุณนั่งอยู่ในรถตู้ที่ค่อยๆเคลื่อนออกจากหมู่บ้านคุณรู้สึกถึงความเงียบที่โอบล้อมหัวใจเรื่องราวของหมู่บ้านห้วยเงียบได้สอนคุณว่าบางครั้งความจริงนั้นหนักหน่วงเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหวคุณนึกถึงอาซานผู้ที่เสียสละเพื่อปกป้องหมู่บ้านและนารากับนารีที่ต้องแบกรับบาดแผลจากความผิดพลาดในอดีตหมู่บ้านนี้จะยังคงอยู่ต่อไปด้วยเรื่องราวที่กลายเป็นตำนานและคุณหวังว่ามันจะเป็นตำนานที่สอนให้ผู้คนระวังสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด คุณมองออกไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองยามเย็นและรู้สึกถึงความหวังเล็กๆที่เริ่มก่อตัวในใจชีวิตยังคงดำเนินต่อไปและบางทีวันหนึ่งหมู่บ้านห้วยเงียบอาจจะพบกับความสงบที่แท้จริงคุณปิดตาลงและปล่อยให้เสียงของล้อรถที่กระทบถนนพาคุณไปสู่จุดหมายต่อไป